ขออนุญาตผมไปอีกวัดหนึ่ง
สาธุค่ะตาลปัตรชุดนี้นะคะ เป็นที่ระลึกงานพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ ซึ่งท่านประธานของเราในวันนี้ ท่านศาสตราจารย์ดรปริญญาจินดาประเสริฐ ท่านก็เป็นผู้แทนของเราทุกๆท่านนะคะที่ได้ถวาย
ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญา จินดาประเสริฐ นายกสภามหาวิทยาลัย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียน กราบ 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 ไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สังฆังนามามิกราบ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีล โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา